สวัสดีค่ะ วันนี้มาเฉลยนะคะ DLTV นะคะ ของระดับชั้นป .สาม ในหัวข้อเรื่อง What does she look like? What does she look like? อันนี้จะง่ายหน่อยนะคะ เพราะว่าเราทบทวนเรื่องของคำคุณศัพท์มาแล้ว เราก็จะมาเจอแล้วก็นำมาเขียนเป็นประโยคและเรียบเรียง เพราะว่าคำคุณศัพท์ก็จะบอกลักษณะต่างๆ อย่างที่บอกไปแล้วนะคะว่ามันทำหน้าที่ขยายคำนาม ทีนี้เราก็สามารถนะคะถ้าเราดูจากบทเรียนแล้วเราก็จะเจอว่าประโยคนั้นเราเอามาประสานกันแล้วก็บอกนะความเรียงเรียบร้อยอย่างไรนะมาดูตัวอย่างนะคะในภาพที่หนึ่งนี้ก็จะเป็นรูปของผู้หญิง ผู้หญิงนะสรรพนามที่เราใช้ก็คือคำว่า she หล่อนนะคะ She is tall เขาให้คำว่า tall สูงกับ long มา ก็คือยาว เพราะนั้นเราแต่งประโยคได้ก็ได้ประโยคว่า she is tall and has long hair นะ She is tall and has long hair ฮะ hair แปลว่าผมนะคะ เพราะฉะนั้นหล่อนตัวสูงแล้วก็มีผมที่ยาว เพราะฉะนั้น hair คือคำนามนะที่ลองมาทำหน้าที่ขยายความให้รู้ว่าผมนั้นมันยาวแค่ไหน hair คือผมนะคะ long คือยาวนะคะะดูต่อไปค่ะ ข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ นี่เมื่อกี้คุณครูใส่มา ให้คำว่า short สั้นหรือเตี้ยกับ big เพราะฉะนั้นลักษณะนี้น่าจะเป็นเตี้ยมากกว่าก็กลายเป็น he is short. He is short เขาเตี้ยนะคะ he แทนเขาที่เป็นผู้ชายคนเดียว คนเดียวใช้กริยาคือ is. He is short และมีอะไรด้วยคะ and คำเชื่อมประโยคเราใช้คำว่า and ประโยคที่สัมพันธ์กันนะคะ and has big eyes และมี has แปลว่ามีใช้ has เพราะกริยามี s ใช้กับประธานคนเดียวนะและมีตาที่ใหญ่นะคะ ใหญ่คือ big นะคะอ้าวข้อต่อไปค่ะ plump short plump short อ้วนหรืออวบๆนั่นเองคะกับเตี้ย เพราะฉะนั้นตอนนี้อะไรหายไปประธาน เพราะนั้นเมื่อประธานหายไป เราจะใส่เลยคนนี้มีกี่คนคะ คนเดียว เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคะ ผู้ชาย เมื่อเป็นผู้ชายเราใช้คำว่า he. He is plump. He is plump นะคะก็จะได้ว่า he is plump เขาอ้วนอ้วนอวบอวบนะคะ and and และเชื่อมประโยคมีอะไรคะ and has short hair. And has short hair เพราะนั้นเลขคำเดียวคือคำว่า short short อ่า He is plump and has short hair เขามีตัวอวบๆแล้วก็ผมสั้นนะคะต่อไปค่ะให้คำว่า slim แบบบางกับ long เพราะฉะนั้นดูจากภาพประธานหายไปอีกแล้วค่ะ ประธานมีคนคนเดียวเป็นผู้หญิงใช้อะไรคะ she การขึ้นต้นประโยคจำไว้นะคะ อักษรตัวแรกจะต้องขึ้นตัวพิมพ์ใหญ่เสมอ She is slim. She is slim. หล่อนเป็นคนผอมบางนะคะ And has คำที่แปลว่ามีหายไปค่ะ คล้ายๆเมื่อกี้เลย And has long hair. And has long hair นะคะเห็นนะคะ เพราะนั้นเขามีผมที่เป็นไงคะ ยาว เห็นไหมคะ นี่คือประโยคซึ่งเขาจะทดสอบเราว่าเรายังจำประโยคและการเขียนได้หรือไม่ เพราะฉะนั้นเขาก็จะเว้นหายไปทีละช่องละช่อง มาดูตัวต่อไปค่ะ ให้คำมาว่า plump กับ curly curly แปลว่าเป็นลอนหรือหยักโศก เพราะฉะนั้นประธานเหมือนเดิมค่ะ ประธานอะไรคะ คนเดียวที่เป็นผู้หญิงใช้คำขึ้นต้นว่า she. She is plump. She is plump. หล่อนดูเป็นคนอวบๆนะคะ And has และมีอะไรคะ curly hair และมีผมที่เป็นยังไงคะ เป็นลอน เห็นไหมคะ หรือผมหยักโศกนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อต่อไป ให้คำว่า tall กับ small เหมือนกันค่ะ ตอนนี้ให้แล้วหายไปหลายวรรคละ ทดสอบสิคะว่าเรายังจำได้ไหม ประธานคนเดียวและเป็นผู้หญิง ขึ้นต้นด้วยคำว่าอะไรคะ she ถูกต้องค่ะ ขึ้นต้นด้วยอักษรพิมพ์ใหญ่นะคะ ตัว S ตัวพิมพ์ใหญ่ she กริยาคนเดียวใช้อะไรคะ is ถูกต้องค่ะ She is tall. She is tall. เขาหล่อนสูง and และอะไรคะ has มี มีอะไรคะ small eyes. Small eyes ก็คือ she ha she is tall and has small eyes. หล่อนตัวสูงแล้วก็มีตาเล็กๆนะคะ เอาทีนี้ให้หมดแล้วดูสิว่าจำได้ไหม ประธานค่ะเหมือนเดิมค่ะ คนเดียวที่เป็นผู้หญิง ขึ้นต้นด้วยอักษรตัวใหญ่คือคำว่า she กริยาตัวเดียวค่ะ คือคำว่า is นะถ้าคนคนเดียวเป็นประธานคนเดียวกริยาจะมี s เสมอ อ้าว ต่อไปค่ะ is อะไรคะ slim ค่ะ เพราะให้ slim มา ยากไหมคะ ไม่ยากนะคะ She is slim แล้วเป็นไงคะ เชื่อมประโยคด้วยอะไรคะ and a n d n and เชื่อมประโยคนะคะ and อะไรคะ has me มีอะไรคะ ให้คำสรรพนามมาค่ะ big Big อะไร big อะทีนี้ ดูสิคะ big อะไร น่าจะเป็นหัวโตใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ Big head นะหล่อนตัวเล็กผอมบาง แต่ว่ามีอะไรคะ หัว big head ตัวโตหัวโตมากนะคะ อันนี้ก็คือเรื่องของประโยค เพราะฉะนั้นนักเรียนทำเสร็จแล้ว อย่าลืมตรวจทานและเช็คทบทวนอีกทีนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไป สวัสดีค่ะ